สวัสดีครับ นี่เป็นปูทองหลางนะครับ นึ่งสุกแล้วนะครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ แล้วก็กระเทียมสับครับ ผัดให้กระเทียมก็หอมนะครับ แล้วก็จะใส่หอมหัวใหญ่ลงไปด้วยนะครับ ก็ผัดให้เขาเหลืองนะครับ ให้เขาหอมนะครับ เสร็จแล้วก็น้ำซุปครับ ใส่ลงไปครับ เดี๋ยวมาปรุงรสชาติเลยนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ ใส่น้ำตาลทรายเยอะหน่อยนะครับ เขาจะออกหวานๆนะครับ แล้วก็น้ำปลาครับ น้ำมะนาวครับ คราวนี้ก็คลุกเคล้านะครับ พอรสชาติได้แล้วใส่พริกชี้ฟ้าลงไปนะครับ แล้วก็ผมจะใส่น้ำมันพริกเผาครับ เพิ่มสีสันนะครับ เสร็จแล้วต้นหอมครับ ขึ้นฉ่ายครับ แล้วก็ไข่ไก่ครับ คราวนี้ก็ผัดนะครับ ให้ผักทุกอย่างนะครับ แล้วก็ให้ไข่เขานะครับ ทั่วถึงนะครับ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานครับ ปูทองหลางผัดมะนาวครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ